ครับผม หลังจากที่ไปว่าแท้กับเซียนมอนมาไม่ได้กินปลา มันเลยได้มา ดักเอาเลยครับ เซียนมอด กากด่างไว้
เอาเร็วฮะ เอาเร็ว
เห็นไหมครับแต้มหนึ่งอยู่หันเห็นแต้มหนึ่งเลยครับอยู่หัน ได้แล้วครับแต้มหนึ่งเนี่ย
ตาย
เรียกว่าไง
มันตายมันตาย
พันตายอยู่
เออ
ได้แล้วครับแต้มหนึ่ง ถามมึงนะครับ
สองแก้ม
ครับ อันนี้พอเสี้ยนได้ครับ โอ้ได้หลายแต้มไปด้วยครับ
เยี่ยมล่ำเลย
โอ้คุณครับ ปลาเกาหลีครับ
ปลาต้องตรงหมด
ได้หลายแต้มอยู่ดิ อือเต็มเต็มเลยครับผม
มึงจะได้เอา
แหว่าได้กระโดดดังเลยครับผม จังจัง ได้หลายครับพ่อ ไอ้ครับพ่อเชียงรายครับผม เจอ พี่ไงครับ พี่วัดครับ
เยี่ยมล่ำเลย
อือเต็มเต็มเลยครับผม โอ้ยพ่อละมั้งแหนี่ แหบ่ต้องกันละผมว่านี่ต่อไปนี่
เยี่ยมล่ำเลย
อือเลี้ยงล่ำไปเลยครับผม จังจังจัง อ๋อครับผม ลงซอยกันแหละครับผมหลายแห่ง เนาะครับ ก็น่าสุดเลยนี่ครับ ใส่ไปสี่ด่างห้าด่างครับเดี๋ยวนี้ เอามันจังๆเอาไปแดกเลยครับ
ดูไป
อือแต่ป่าว่ะ ใส่ป่าจะได้ โตกว่าแม่นแล้วครับ
เยี่ยมล่ำ
จะมึงป่าคนคุณ เต็ม มีมาเลยเลยครับ
เอาลูกน้อยนะ รถถังสูงรถ
ครับผม ด่างที่สองนะครับ
ที่สองได้ตัวเยี่ยม
ด่างสองนี่ปลาปลาใหญ่ครับ นี่ครับประคอประคอ
อะไร
จากเซียนลินนะครับ เซียนพี่ลินนะฮะ
จะเบื่อดี จะเบื่อดี
ทั้งหนาวเลยครับนี่อู้หนาวแห้งยกยกยกมึงหรือปลายกมึงรู้นี่ ยกยกมึงรู้นี่โอ้ยปลาใหญ่นะครับด่างนี่บักเอฟครับผม
เลย
เซียนพี่ลินจัดให้ครับ
ปลายังนี่ปลายังนี่เขาเลย
ปลาอย่างนี้ครับกระบอกปลากระบอกน้อยครับผม
เขาก็บอก
นี่ปลาควาครับ เอาจังครับ
ดังหน่อยนี่
ด่างน้อยที่ปลาด่างน้อยนี่ตัวใหญ่ ตัวนี้เอาไปก้อยอีกนี่
พวกเด้อเดี๋ยวปลดกัน
พุ่น
มาทางที่
โอ้ยลอยอ่องลองลอยอ่องลอง
บ่บ่ปลดบ่
จัง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  ไปได้ไหม ไปเหรอ เดี๋ยวนี่เขาเจ๊เจ๊นี่ เฮ้ยจะมาก็บอกรุดเด้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเนี่ยปลาหนึ่งแล้ววันนี้
เอาปลาเถื่อยผมใจ
ปลาหนึ่งปลาหนึ่ง เขาปลาขาวแล้ววันนี้
แสบเนื้อเน้นๆนะ
โอ้ของของ
จัง ไปครับ แต่ผมตอนจบครับผม
มันอันหลายปวดมันปวดบ่ได้มันหนาวอยู่พุ่นเออเอามาปวดที่
หลายครับ
เออ
หลายครับผมหลายครับสีด่างครับ
มันมีคนขออยู่นะ
เว้ยด่างนี้เป็นยังซี่เนาะเนาะ ด่างมันก็ได้ปาด
มีแต่บักไงเด้
โอ้ยบักเอฟแล้วครับผม แต่ละนอครับแต่ละนอแต่ละเสี้ยนครับผู้ละด่างผู้ละด่างครับ